อำลาแม่ทัพเจ้าอินทรีย์พลอากาศเอกพันพักดีพัฒนากุล30กันยายนนี้พลอากาศเอกพันพักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศก็จะถึงคิวอำลาตำแหน่งเช่นเดียวกับพลเอกทรงวิทย์ดุลพักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร24ที่จะอำลาจากตำแหน่งไปพร้อมๆกัน เป็นการก้าวลงจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศหลังจากดำรงตำแหน่งมานาน2ปีเต็มและเป็น2ปีที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าครั้งสำคัญของกองทัพอากาศในหลายๆด้านเช่นโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบรุ่นกริเพนรุ่นใหม่ล็อตแรกจำนวน4ี่เครื่องภายใต้วงเงิน1,9500ล้านบาทเพื่อน,นำมาทดแทนเครื่องบินรบรุ่น F16 ที่ประจำการมานานถึง30กว่าปี โดยกริปเพนฝูงใหม่จะเข้าประจำการที่กองบินหนึ่งโคราชเพื่อปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกและครอบคลุมไปถึงพื้นที่อ่าวไทยตอนบนบางส่วนโดยการจะซื้อกลิปเพนฝูงใหม่ได้รับแรงเชียร์จากคนไทยอย่างท่วมทน้นจากผลงานที่ฝากไว้ในสมรภูมิไทยเขมรโดยเฉพาะกับภารกิจหย่อนไขยักษ์ช่วยละลายกองทัพข้างบ้านได้เป็นกองพัน และผลจากการรีวิวโดยกองทัพข้างบ้านทําให้ความต้องการจัดซื้อกริปเพนพุ่งสูงขึ้นทันทีเพราะไทยถือว่าเป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้งานกลิปเพนในสมรภูมิจริงแม้แต่สวีเดนประเทศผู้ผลิตเองยังไม่เคยใช้งานกลิปเพนในสมรภูมิจริงแม้แต่ครั้งเดียวหลายประเทศจึงรีบจองคิวขอซื้อกลิปเพนเข้าไปประจำการในกองทัพเนื่องจากมีผลงานจริงเป็นที่ประจักษ์แถมกลิปเพนยังมีราคาที่ถูกกว่า F16 หรือเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆของสหรัฐเกินครึง่ง อย่างไรก็ตามหลังความสำเร็จของกริปเพท่านก็มีได้หลงระเริงในความสำเร็จแต่ได้แรงเสริมเขี้ยวเล็บให้แก่กองทัพอากาศอย่างต่อเนื่องเช่นการขออนุมัติงบกลาง900ล้านบาทเพื่อจัดสริยุทธปกรณ์เช่นกระสุนจรวดเพื่อเร่งชดใช้ส่วนที่ใช้ไปในการรบครั้งที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นมีจรวด,ดร่อนที่ใช้ติดตั้งกับเครื่องบิน F-16 รวมทั้งโดรนฟรีชีพระบบแอนตี้โดรนและระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วย นอกจากนี้ยังมีการสั่งซื้อลอตที่2อ,อีก200ล้านบาทซึ่งประกอบด้วยโดรนฟรีชีพระบบควบคุมสั่งการดาวเทียมกล้องไนท์วิชันและระบบโดรนโลเคเตอร์เพื่อปกป้องพื้นที่สนามบินและพื้นที่ส่วนหลังเป็นตน้น จากผลงานโดยสังเขปที่กล่าวมานี้ทําให้เห็นว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาผลอากาศาเอกพันพักดีหรือบิ๊กไก่ได้ฝากผลงานไว้อย่างมากมายสมกับที่ท่านมีประสบการณ์ผ่านการเป็นนักบินรบแทบจะทุกกองบินหลักของทั้งประเทศทั้งกองบิน1โคราชกองบิน21อุบลราชธานีกองบิน4ีตาคลีและยังเป็นอดีตผู้บังคับการกองบินเจสุราษฎร์ธานีอีกด้วยเรียกได้ว่าผ่านการเป็นนักบินรบเครื่องบินหลักมาแล้วแทบจะครบทุกรุ่นทั้ง F5 F16 และกริป เทําให้ท่านมีประสบการณ์ตรมและสามารถบูรณาการภารกิจของเครื่องบินรบในแต่ละแบบได้เป็นอย่างดีการก้าวลง